เราจะมากวนน้องหลับกันฮาฮาคลิปฮา ปะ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  น้องแล้ว เดี๋ยว ยากนะ ใช้หนังยางนะคะ เส้นเหลือง เป็นไร น้อง คลิปฮาฮานี่แน่ใจ ปล่อยไปงั้นแหละ ช่างหัวมันเถอะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กับช่อง Love Channel แล้วคอมเมนต์ใต้ล่างเลย หรือจะว่า หรือว่าจะชมก็ชอบนะคะ เพราะว่าอยากให้มีคนมาเยอะๆ ชอบชอบชอบอย่างเงี้ย โอเคสำหรับวันนี้นะบ๊ายบาย คลิปสั้นๆนะคะ